อร่อยไหมคะ
เป็นยังไงลูก เปรี้ยวเหรอ อร่อยมาก
อร่อยไหมหวานไหม
เยี่ยมไหมคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราจะมาทำมะม่วงกวนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วง และมะม่วงสุกเต็มต้นเลยค่ะ รอบๆบ้านของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็เราจะมาทำมะม่วงกวนเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งนะคะทำไว้ให้เด็กๆทาน แล้วก็เราก็เก็บไว้ทานด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้ากินสุกแบบนี้คงกินไม่ทันแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ เยอะมากค่ะ
ใช่ มาลงมือทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มะม่วงนะคะ
ยังนกเสียงได้เสียงลายหนานโดละว่าตา
มะม่วงสุกเต็มเลย ดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
อันนี้ตัวนี้จะเป็นน้ำดอกไม้มันสุก สุกงอมมาก เราจะใช้แต่มะม่วงสุกงอมทำนะคะ ทีนี้เราก็บี้ เม็ดออกนะคะ เพราะว่าบี้ออกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปปั่นให้เนื้อมะม่วง มันเข้ากัน เราจะได้ถึงจะได้เอาไปกวนกันนะคะ
บีหมดเลย
อืมบี้ให้หมดเลย ได้เวลาปั่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่น ให้เนื้อมันละเอียด
หอมมากเลยอ่ะ
อืมหอมอ่ะ หอมมะม่วงอ่ะ
ใส่เลยค่ะ เปิดไฟยังคะยัง
เนื้อเนียนละเอียดหอมมาก
หอม หอมมากๆเลยอะ
น่าจะสามปั่นสามครั้งพอดีแหละหมดพอดี
อือฮึ
ตักเกลือเล็กน้อยค่ะ
มากวน กวน นะคะ กวนมะม่วงแล้วค่ะ
กวนไปเรื่อยๆจนมะม่วงสุกนะคะ จนมันเริ่มรู้สึกว่ามันมันมัน
มันงวด
เออมันงวดกว่านี้หนืดๆกว่านี้หน่อย ก็พอแล้วเราก็พักให้เย็นพักให้เย็นเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปตากแดดน่ากินมากค่ะ ต้องกวนเรื่อยๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว มันจะติดก้นหม้อก้นหม้อจะไหม้ ไฟก็ใช้ไฟกลางค่ะ
ร้อน
เริ่มแท
กระเด็น
เย็นร้อน แสดงว่าขนาดกวนเรื่อยๆยังยังยังจะไหม้บางจุดเลยนะ ขึ้นมาเป็น
รถไฟนะ
ขึ้นมาเป็นสีดำๆ
ไฟแรง
กวนเตาแก๊สมันแรงไป
แม่คะถือถั่วไปไหนคะ
อ๋อจะใส่ถั่วเข้าไปด้วย
พูดเล่นค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้มันงวดมากเนาะให้มันดำ
อืมเพราะว่า ถ้าถ้าเราทิ้งไว้ให้มันงวดมากพอเวลาตากแห้งไปมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าเราเอาแค่พอมะม่วงสุก เอ่อน้ำมะม่วงสุกอะน้ำมะม่วงสุกก็คือพอตากแห้งเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองจะสวยน่ากิน
โอเค
นี่ไม้พายดำ โอเคค่ะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้มันเย็นสักครู่นะคะ แล้วค่อยเอาไปตากแดดกัน เพราะว่าถ้าตากร้อนๆนี้ก็ เอ่อ พอเราใส่พลาสติกไปเดี๋ยวพลาสติกจะละลายเอา โอเคค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ
มาทางนี้
ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราตากไว้แล้วหนึ่งวันเนาะ หนึ่งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆนี่แหละ แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะมะม่วงกวนกันนะคะ จะได้เอาไปให้เด็กๆกินกัน อืม แกะแบบนี้เลยค่ะ ตัด ตัดพลาสติกไปเลย ใช้ครั้งเดียว เอาเอามาเลย
ตัดแบบนี้เลยนะคะ
อืม ตัดแบบนี้เลย อืม อันนี้พลาสติกบางมากอะ เพราะว่าเราไม่ใช้แล้วเนาะ เราแกะทิ้งไปเลย อืม
อืม
นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วน จากฝั่งนี้ดีกว่า อืม สีสวยกำลังน่าทานเลยค่ะ นี่
หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูก เดี๋ยวแม่จะให้กิน มะม่วงกวน พี่แพนอยากกินมะม่วงกวนไหมคะ แม่แกะมะม่วงกวนเดี๋ยวแม่จะให้กินมะม่วงกวน ให้น้องปันกับพี่ปอนกินด้วยโอเค นี่เดี๋ยวไปกินด้วยกันลูก ไปแกะเสร็จก่อนนะคะ
น่ากินมาก
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากินเนาะ เราไปกินด้วยกันค่ะ
เราไปกินด้วยกัน
โอเค
ค่ะ
สองคน
อือหือ
จ้า
เก่งมากค่ะ
เก่งมากค่ะ
เยี่ยม
จ้า
พี่จะนั่งคน
พี่จะนั่งเหรอ
อยู่ใกล้ๆนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวแม่แกะอะไร พี่อยากดูใช่ไหม
น่าทานมาก
นี่ว้าวสวยมากนี่แผ่นใหญ่สวยมากเลย ตัดแบบนี้แหละแกะง่ายดี
อืม
ให้พี่จะกิน
พี่จะกินเหรอ
พี่จะกิน
กินอันเล็กก่อนก็ได้ค่ะชิมดูก่อนเผื่อหนูกินไม่ได้อะ ชิมดูซิอร่อยไหม
กินดูสิ
อร่อยไหมคะ
เป็นยังไงลูก เปรี้ยวเหรอ อร่อยมาก
อร่อยไหมหวานไหม
สามค่ะ
เยี่ยมไหมคะ
อืม
เยี่ยม เหลือ เดี๋ยวเรามีของชอบกิน
พี่ปอน
พี่ปอนชิม
ชิมมะม่วงกวนสิหนูอยากกินอ่ะ
ชิมดูสิ
น้องปันมากินโทรศัพท์เออมากินโทรศัพท์
มากินมะม่วงกวน
ปันมากินมะม่วงกวน
อร่อยไหมคะ
ไม่อร่อย
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้น้องปัน
เยี่ยม น้องปันก็อยากกิน
ปันก็อยากกินครับ
มัมมัมครับ
ก็อยากกิน
อ่ะทำยังไงก่อน
ขอบคุณครับ ยิ้มหวานยิ้มหวานด้วย
เก่งมากลูกนี่นะ กินดูสิ มะม่วงกวน
งำงำงำ
อร่อยไหมลูก เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ไปละ ได้ขนมกินละ ตัดอย่างนี้ก็เป็นแผ่นน่ากินเนาะ ก็ม้วน
เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
ดูค่ะ
อันนี้เราแกะแค่นี้ แค่ส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกอันไอที่เหลือก็แกะคราวหลังเอา
อืม น่ากินมาก
ชิมก่อนอร่อยมาก หวานกำลังดีขนาดยังไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
อืม ความหวาน
เป็นหวานมะม่วงจากธรรมชาติ
อืม ค่ะ
อร่อยมาก
น่ากินมาก
อืม
ทำไว้ทานเองเนาะ
ค่ะ
ให้เด็กที่บ้านทาน
อืม ก็ คลิปทำมะม่วงกวนก็มีแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย